มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กองกำลังบูรพาประกาศกฎอัยการศึกบ้านหนองจาน 29 สิงหาคม 2568 เพจ Facebook Army Military Force ได้โพสต์ข้อความประกาศ กองกำลังบูรพา โดยมีข้อความระบุว่าด่วน กองกำลังบูรพาประกาศกฎอัยการศึกคุมพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ตามที่ได้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ซึ่งต่อมาได้มีพระบรมราชโองการเลิกใช้ กฎอัยการศึกในเขตบางพื้นที่ และให้ใช้กฎอัยการศึกในเขตบางพื้นที่ลงวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 โดยจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกจำนวน 7 อำเภอได้แก่อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ อำเภอคลองหาด อำเภอวัฒนานคร อำเภอวังสมบูรณ์ และอำเภอวังน้ำเย็นนั้น โดยปรากฏว่าประเทศกัมพูชาได้นำประชาชนเข้ามาก่อเหตุจลาจลในราชอาณาจักรไทย พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว จึงมีความจำเป็น โดยมิอาจหลีกเลี่ยงที่จะต้องใช้กำลังทหารตำรวจพลเรือน ตลอดจนประชาชนชาวไทยทุกคน เพื่อป้องกันประเทศให้พ้นจากภัยคุกคามดังกล่าว เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน ตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทย และจำเป็นต้องกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย รวมถึงมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พ.ศ. 2557 จึงให้กำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย แนวรักษาความสงบเรียบร้อย และมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย ข้อ 2 ให้ถนนสีเพนในพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย ข้อ 3 มาตรการในการเข้าไปในพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยดังนี้ 3.1 ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาในพื้นที่ 3.2 ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลกระทบต่อปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และการดำรงชีวิต 3.3 ห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหาร 3.4 ห้ามทะเลาะวิวาทและดื่มของมึนเมา 3.5 ห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าไปในพื้นที่โดยที่ไม่รับอนุญาต อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ